เอ้าเราตายแล้วเหรอวะสมพงษ์
ก็ใช่อะดิโดนรถชนซะขนาดนั้น
อืมยินดีต้อนรับสู่สวรรค์นะ
เฮ้ยเทวดา
พวกเจ้าจะได้อยู่ที่นี่ต่อก็ต่อเมื่อพวกเจ้าตอบคำถามถูกครบสามข้อ แต่ถ้าพวกเจ้าตอบคำถามไม่ถูกครบสามข้อพวกเจ้าก็จะได้ตกนรก
หาตกนรกแล้ว
คนแรกตามข้ามาฮ่า
ไอ้โม่กูไปก่อนนะเว้ย
เออมึงไปก่อนเลยคำถามแรกใครคือผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธ
สู้ๆเว้ย พระพุทธเจ้าครับ
ถูก คำถามที่สองใครคือผู้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทย
พ่อคุณรามคำแหงครับเย้
อืมถูก ไม่ธรรมดาคำถามข้อสุดท้ายคนไทยสมัยก่อนใช้อะไรไถนา
ควายครับควายเย้เย้เย้เย
อืมข้าดีใจด้วยข้าดีใจด้วยเจ้าได้ขึ้นสวรรค์นะเดี๋ยวเจ้าไปรอที่ด้านหน้าแล้วก็ไปเรียกไอ้ฟานเหยินมาหาข้าด้วย
้
คำถามยากไหมสมพงษ์
โห ง่ายมากโมข้อหนึ่งนะตอบพระพุทธเจ้าข้อสองตอบพ่อคุณรามคำแหงและข้อสามตอบว่าควาย
ขอบใจมากนะเพื่อนนะ พร้อมนะเออนี่คือสวรรค์แน่ ข้อที่หนึ่งบนโลกใครคือผู้ก่อตั้ง TikTok สมพงษ์บอกว่าไงวะพระพุทธเจ้าครับ อะไรวะคำถามที่สองเออในวงการฟุตบอลใครคือดาวยิงสูงสุดพ่อคุณรามคำแหงครับ
ปัดไฟโป้งโชว์ ถูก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 
มันตอบผิดแล้วกูเพิ่งรู้วะคำถามสุดท้าย
ยับใส่ยับหัว
ใครคือนายกคนปัจจุบัน
เออข้อนี้ตอบไม่ต้องคิด ควายครับ
หาเด้อ